นะเนี่ยเป็นหมอของจุฬาภรณ์นะครับนะเขาจะฝังเข็มได้ด้วย ฝังเข็มเป็นโต๊ะบีเดเออเสร็จกันเนี้ยทางนี้เป็นหมอหมอนวดและหมอสมุนไพรเนี่ยจะมีสมุนไพรมาจำหน่ายด้วย
อ๋อหมอหมอ อ๋อ อืม
อ่า ลองอธิบายดู
นี่นี่อะไรครับนี่
พูดเลยกระแจ้เลยกระแจ้เลย
เจนาอยู่นะ
Oh, kecek Melayu boleh.
อ๋อตา ปอ
Oh, ni ubat ni ubat sakit sakit betina boleh.
บาสเกะ
Sakit mulut itu. Lepas tu kalau sakit karang.
มดลูกอะไรอ๋อ ชื่ออะไรนี่ชื่ออะไร
Ubat akar kecuk.
เออกุจุ
Ubat akar kecuk
บางคนก็ไม่ชอบ
อันนี้
kapla. Oh ni eh, tebu gajah.
บุกยอ
Hmm.
ภาษาไทยว่าอะไรนี่
Wah, tebu gajah makan ni dia tanya.
พี่สมชัย
Ijai kata.
ภาษาไทยอะไรนี่
อ้อยช้างอ้อยช้าง
Ha, hoi chang ni hoi
ออยจางอ๋อออย
อ่าอ้อย
chang.
จาง
ช้าง
อ๋อ
Hmm.
อ๋ออ๋อ
Hmm. Ni ubi sake.
อุบิสาเก
Ha, ubi sake.
อุบิสาเกมันเงาะ
Ha, mangok lah.
มันเงาะอุบิสา เกอ๋อมาจากในป่าอุบิสาเกอันนี้น้ำมันจากป่ะ
Ha, macam Nepal lah ni. น้ำมันเนี่ยนี่นี่นี่พลิงทะเล
ปลิงทะเล
อ๋อลิตอgamak lito gamak.
ตัวกามะอันนี้
Ni oh, คนจริงและสุสุ
ซุปปกโกะนี่
อ่า35
มาแกทำซุป
อ๋อตามสุ
อ๋อนี่เครื่องซุปกันนี้
ซุปแล้วsedap lah sedap lah
กระดาษซุปด้วยยาด้วย
อืมอืมอืม
โอเคครับผม
ซุปนี่ก็ได้กินหมดนี่กินหมดนี่ไม่ต้องทิ้งและกินหมดอันนี้
อ๋อกินได้ทุกอย่าง
อืมใช่
อืม นี่ครับผมของสมุนไพรพื้นบ้าน
อ่าสมุนไพรพื้นบ้าน
นี่มีเครื่องหมายเรียบร้อยครับ
อ่า
ครับผม